สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 สิงหาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะของวันพุธนะครับเนาะของวันพุธ คลิปนี้จะวางแนวทางของ ฮานอยนะครับให้ FC ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับ ก็ส่วนช่วงเช้าใครเป็นคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะเข้าไปรับชมรับฟังได้ ลงแนวทางของพี่ชัยใจดีไปแล้วนะครับเนาะพี่ชัยใจดี แนวทางดีๆแม่นๆจากพี่ชัยใจดีนะครับเนาะของรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นของ ฮานอยนะครับให้ FC ทางช่องที่เป็นของฮานอยนะครับเนาะ วันนี้วันพุธนะครับเนาะวันพุธมีลาวพัฒนาด้วยก็ มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะตามลำดับนะครับเนาะ แต่ถ้ามีเวลาก็ลงช่องชุมชนให้เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับก็ ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับเนาะคลิปนี้ไม่ได้อัดคลิปสุดเหมือนเช่นเคยก็คลิปพา น้องนนท์มาเที่ยวที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเนาะที่มุกดาหารนะครับเนาะ พาน้องนนท์ครอบครัวมา ไหว้ องค์พระธาตุพนมนะครับเนาะทำบุญที่วัดพระธาตุพนมแล้วเสร็จก็ เลยมาที่มุกดาหารครับเนาะขับรถมาอีกพักหนึ่งนะครับเนาะก็ บรรยากาศสวยๆเนาะลมพัดเย็นๆครับเนาะที่ได้ตอนมายังไม่เย็นครับเนาะช่วงบ่าย ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับเนาะ ถ้า5 โมงเย็น6 โมงเย็นจะสุดยอดมากครับเนาะชอบมาก จะหาเวลาไปนั่งกินข้าวริม แม่โขงสักทีครับเนาะไม่มีเวลาครับเนาะ ไปไม่ค่อยถูกเวลาเท่าไหร่ บรรยากาศดีมากครับเนาะ ลมพัดเย็นสูดอากาศบริสุทธิ์ครับเนาะ อย่างกับเที่ยวทะเลนะครับเนาะลมแรงมาก ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางพอดีในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดนะครับ มีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะไม่มีใครสามารถที่แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดค่าเข้ากันไปถ้ามีใครบอกว่าให้แนวทางถูกได้ทุกวันอย่าไปเชื่อนะครับเนาะอย่าไปเชื่อ ถูกผิดค่าเข้ากันไปเหมือนเดิม วันไหนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ วันไหนถูกเราก็ดีไปนะครับเนาะ นักเสี่ยงโชคนะครับเนาะต้อง นักเสี่ยงโชครู้ดีครับเนาะ วันไหนถูกเราก็ดีใจวันไหนถูกผิดเราก็ทำใจนะครับเนาะสู้ต่อไปนะครับเนาะ สำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ ก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะก่อนอื่นผลเมื่อวานถ้ามีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะแนวทางที่บ่าวสารคามให้ไปเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ รวมตั้งแต่5 โมงถึง1 ทุ่มครับเนาะหลายคนชอบเรียก 3 อรหันต์จนเย็นนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับเนาะ3รอบนี้ ถ้าบอกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับเนาะไม่มีโชคไม่มีดวงไป เน้นที่3รอบนี้เท่านั้น เมื่อวานรอบ5โมงนะครับ2ตัวล่างก็1 2 3ตัวบนก็701นะครับ12กับ701 1เดือนนี้ทั้งบนและล่างนะครับเนาะ มันดีทั้งบนและล่างเลย12กับ701 12เราไม่มีนะครับเนาะ701เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะจะเป็นตัวกลับนะครับ701เสียดายครับเนาะของเราให้210พี่เขาเป็น701ถ้า210ก็เข้า3ตัวแตกครับเนาะ ได้แค่2ตัวครับเนาะพี่เขาไม่เป็น2พี่เขาเป็น7แทนนะครับ <coughs> ก็มาที่รอบ6โมงนะครับ2ตัวล่างก็1 6 3ตัวบนก็250นะครับ16กับ250 16เราไม่มีนะเพราะเสียดายเราเป็น17แทนนะครับเนาะ เขา16เราเป็น17 250เราก็ไม่มีนะครับเนาะเราให้20กับ40ไป แล้ว20 40 70พี่เขาออก50นะครับเนาะเราข้ามไปนะครับเนาะ ก็เสียดายนะเนาะไม่มีโชค น่าจะ40ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะจัด เข้าตัวตรงๆตัวเน้นๆท่าหน่อยนะครับเนาะ ถ้า250นะ สบายนะครับเนาะ พี่เขาเป็น2ถ้า240นะสบายนะพี่เขาเป็น250แทน ก็มาที่ รอบทุ่มนะครับเนาะ1ทุ่ม2ตัวล่างก็01 3ตัวก็482 01ก็เป็นตัวเดิมของรอบแรกนะครับเนาะ รอบนี้เอามาออกอีกเลขไหลทำเนาะแล้วก็โชคดีได้ไป2เด้งครับเนาะ2เด้งไป เลขไหลนะครับเนาะ ครับที่ผมเคยพูดประจำว่าฮานอยออกแล้วออกได้อีกครับเนาะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเนาะออกรอบแรกมาออกรอบ2ก็มีด้วยก็ข้ามมาออกรอบ3ก็มีนะครับเนาะ ไม่เหมือนชาวบ้านครับฮานอยคอนอยรู้ดีครับเนาะต้องจับทางให้ทันนะครับเนาะ จับทางให้ได้จับทางได้ดีใจดีนะครับเนาะ พี่เขาออกบางทีออก จับทางได้ก็บางทีได้บนได้ล่างนะครับอย่างเมื่อวานซืนนะครับเนาะได้บนได้ล่าง เมื่อวานก็ได้2เด้งครับเนาะวันนี้ก็สรุปจดไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ โชคดีได้2เด้ง3เด้ง2วันติดนะครับ วันนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับเนาะวันนี้เด่น7เด่น1นะครับ เด่น7เด่น1จับคู่ก็1 2 1 3 1 6 6 2 6 3 7 1 7 3 7 6ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น7เด่น1จับคู่ก็1 2 1 3 1 6 6 2 6 3 7 1 7 3 7 6นะครับ8คู่ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 76 71 16 นะครับ 76 71 16 เน้นให้ 3 คู่นะครับ มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเรามีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี 3 7 6 3 7 1 3 1 6 3 6 2 นะครับ 4 ชุดนะครับเนาะ4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 3 7 6 3 7 1 3 1 6 นะครับ เน้นให้ 3 ชุดนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้ครับเนาะ ทั้งชุด 3 ตัวและชุด 2 ตัว ขอฮานอยก็จัดไปครับเนาะส่วนคอตำราวก็รอไปก่อนครับเนาะรอคลิปหน้านะครับเนาะถ้ามีเวลาลงให้ตัวนี้ก็ขอฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ วันนี้มี 76 71 16 มี 3 คู่นะเนาะเหมือนเดิม น้อยลาวไทยเน้นให้ 3 คู่ทั้งหมดนะครับ 3 คู่ 76 71 16 นะครับชอบก็จัดไปครับเนาะจัดไป 3 คู่นี้ แต่ถ้าไม่ชอบมันบ่าวสนามก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับเนาะว่ากันไม่ได้ บางคนก็ชอบตัวอื่นก็จัดไปครับเนาะจัดไป บางคนก็ ชอบ 63 ชอบ 62 ก็จัดไปนะครับเนาะจัดไปไม่ว่ากัน แต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะฮานอยมีทุกวัน ไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆวันไหนชอบค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะวันไหนไม่ชอบก็ข้ามไปก่อนนะครับเนาะไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ สำหรับขอฮานอยนะครับเนาะ ฮานอยมีลุ้นกัน 3 รอบนะต่อวันนะครับเนาะจริงๆฮานอยมีเยอะมากครับเนาะมีเยอะมาก เราตัดมาให้แค่ 3 รอบนะครับเนาะถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีโชคประมาณนี้ ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ